ขอต้อนรับเข้าสู่เป็ดแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเป็ดก็ได้เกา เครื่องดูดฝุ่น trouver finder LDS มานะครับ รุ่นนี้เนี่ยดีไงนะครับเดี๋ยวเรามาสำรวจดูกล่องกันนะครับ
ว่าเรามาดูกัน
ว่าสภาพก็ใช้งานได้นะครับ trouver robot LDS Vacuum Mop Finder นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ โอเคเราแกะกันแล้วครับ เราก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ กล่องนะครับก็คือ trouver robot LDS Vacuum Mop นะครับ ถามว่าทำไมถึงซื้อ อุปกรณ์ดูดฝุ่นแบบนี้มา
ง่ายมากเลย
นะครับ อยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครช่วยทำความสะอาดบ้านนะครับ ดังนั้นแล้วการจะดีกว่าไหมถ้าเราจะมีตัวช่วยต่างๆ ในการที่จะมาช่วยในการดูดฝุ่นของเราไว้นะครับ
เลยเล็งนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยระบบในการดูดฝุ่นพวกนี้มันมีหลายระบบนะครับ มีตั้งแต่ไม้ ตามในเซเว่นที่ขายประมาณ 500 กว่าบาทเนี่ย พวกนี้จะเป็นแบบ ใช้ไม้สุ่มอะ ไปชนตรงไหนมันก็เด้งเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ พวกนี้
รุ่นนี้
ไม่ได้เรื่อง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มันจะใช้ในส่วนของ LDS ก็คือเลเซอร์นะครับ เหมือนพวก Tesla เนาะ โอเค งั้นเรามาแกะกล่องนะครับ กล่องไม่มีบุบสลายนะครับ หลักๆนะครับ อย่างที่บอกมันใช้เลเซอร์นะครับ LDS นะครับ แล้วก็สามารถถูพื้นได้นะครับ เป็น 2 in 1 นะครับ ดูดฝุ่นและถูพื้นได้นะครับ ความแรงอยู่ที่ 2,000 PA นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับแอป Mi Home ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วบ้านหลังเนี้ยเราใช้ในส่วนของตระกูล IoT ของ Xiaomi อยู่แล้วนะครับ โอเค แกะออกมาแล้วนะครับ คราวนี้สิทธิพรก็จะได้มีคนมาช่วยถูบ้านแล้วนะครับ ว้าว ของร่วงเลย Two Way นะครับ อันแรกที่เจอก็คือคู่มือนะครับ คู่มือ Two Way นะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ ซึ่งเราก็ไม่อ่านกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น Quick Start Guide นะครับ เขาก็จะบอกประมาณว่าให้วางไว้ตรงไหนนะครับ ให้เก็บบ้านเรียบร้อย อะไรนู่นนี่นั่นนะ เราจะวางมันไว้งั้นนะครับ อันนี้มีอะไรไหมเอ่ย ส่วนและนี่ก็คือตัวอุปกรณ์ของเราครับ Two Way ครับ อันนี้ก็คือ robot vacuum ของเรานะครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ เราแกะครับ สินค้าส่งจาก Shopee มาไวมากนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่า ราคาตอนที่สเปคเนี้ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของเครือ Xiaomi เนี่ยมันก็อาจจะประมาณ 20,000 นะครับ แต่เป็นพอเป็น Xiaomi เนี่ยเขาเปิดตัวมาในราคาประมาณ 12,000 เพราะเป็นเลเซอร์เนาะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ย ตัว Two Way เนี่ย ที่ซื้อเนี่ย เพราะมัน 6,000 ถูกมากนะครับ ช่วงนี้จัดโปรอยู่นะครับ อยากให้เห็นมากเลยว่าพัสดุจริงๆแล้วมัน ค่อนข้างสวยนะ แต่อยากบอกว่าแอบเป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ มีรอยหน่อย แต่ก็ไม่มีผลอะไรหรอกเพราะเราไว้ใช้ถูบ้านเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มีไม้ดักฝุ่นต่างๆนะครับ มีในส่วนของ แท่นชาร์จนะครับ มีเลเซอร์อยู่ตรงนี้ นะครับงั้นเดี๋ยวเรามา ดูต่อไปว่ามีอะไรบ้าง อันต่อมาอันนี้เป็น robot mop นะครับ ก็คือตัว ไม้นะครับ ไม้ถูพื้นนะครับ ไม้กวาด แล้วอันต่อมาอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ก็ ที่ใส่ในส่วนของ ที่ถูพื้นนะครับ อันนี้แกะได้ นะครับ เราก็สามารถที่จะให้มันถูพื้นได้นะ แล้วก็รู้สึกว่า สามารถใส่น้ำได้นะครับ ใส่น้ำก็ใส่อย่างนี้ ปึ๊บลงไปนะครับนี่ครับ ตัวแท่นชาร์จนะครับ พระเอกของเราอีกหนึ่งตัว แท่นชาร์จครับ นี่ ก็จะเป็นแท่นชาร์จนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป ก็คือ สายชาร์จนั่นเอง สายชาร์จดู หรูหรามากบอกเลยไฮโซมาก นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปประกอบและติดตั้งนะครับ แล้วก็ชาร์จในส่วนของการประกอบต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ
เรามาสู่การติดตั้ง station แล้วก็การติดตั้งในส่วนของแอปพลิเคชันกันนะครับ ในนี้จะเป็นในส่วนของตะกร้าใส่ฝุ่นนะครับ โอเค ติดตั้งแอป Mi Home นะครับ พอติดตั้งเสร็จกดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็หา หุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะ หลังจากที่ได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ก็เลื่อนหาในส่วนของ Two Way ครับ เราจะเจอนะครับ แล้วก็กดในส่วนของ 2 นิ้ว 2 ปุ่มนี้เลยนะครับ โดยเราจะกดเพื่อยืนยันการใช้งานนะครับ ตรงจุดนี้นะครับให้เลือก Wi-Fi ของบ้านของเรานะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ ระบบจะทำการสวิตช์มายังแอป Mi Home นะครับ แล้วก็ให้เลือก Wi-Fi ของ
The robot and the phone are connected.
ตัว Two Way อีกครั้ง หนึ่ง
Return to the Xiaomi Home app
นะ ครับ หลังจาก นั้นระบบจะทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับตรงจุดนี้ให้รอนะครับ
and wait for the networking connection to complete.
หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะให้เลือกห้องที่สำหรับทำงาน แล้วก็ตั้งชื่อส่วนของอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ย ระบบยังไม่มีในส่วนของแผนที่นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เตรียมบ้านให้เรียบร้อย มีในส่วนของการติดตั้ง station มีระยะห่างที่ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของการบอกว่าระบบจะทำการรีซูมเมื่อแบตหมดนะครับ โอเค หลังจากนั้นจะทำการสตาร์ทครั้งแรกนะครับ เพราะว่าระบบยังไม่มีในส่วนของแผนที่บ้านนะครับ ระบบจะทำการค่อยๆ สแกน
ทำงานแล้วจ้า
หลังจากที่ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเริ่มทำงานนะครับ ก็จะมีการสแกนแผนที่รอบๆบ้านออกมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นในส่วนของระบบการถูนะครับ สังเกตว่าจะถูเป็นแนวตรงสวยงามมากๆนะครับ และถ้าเราทดสอบในเวลากลางคืนนะครับ เราก็จะเห็นแสงเลเซอร์ที่หุ่นยิงออกมาเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นการเมื่อแบตเตอรี่หมดหรือระบบทำงานเสร็จแล้วนะครับ หุ่นยนต์ก็จะทำการกลับไปยัง station ได้อย่างเรียบร้อยเลยทีเดียวไปดูกันครับ
เย้น้องกลับบ้านได้
และนี่ก็คือทั้งหมดของ trouver ครับ จะเห็นว่าฝุ่นที่ได้เยอะมากๆเลย